รู้ไหมคะว่าจีนกำลังเปิดตัวเรือสำราญที่ใหญ่กว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ใช่ค่ะ นี่คือ Adora flora city เรือสำราญสัญชาติจีนลำที่ สอง ตอนนี้สร้างเสร็จไปแล้วกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเตรียมออกสู่ทะเลในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เรือลำนี้มีความยาวถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร หนักกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัน ภายในมีห้องพักกว่า สองพันหนึ่งร้อย ห้อง และจะใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะร่วมกับระบบ เอ ไอ ช่วยควบคุมทุกการเดินทาง ตั้งแต่ระบบบริการอัตโนมัติภายในห้องพัก ไปจนถึงระบบควบคุมพลังงานที่ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญการต่อเรือลำนี้เร็วกว่า Adora Magic City ถึง แปด เดือน แสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมการต่อเรือของจีนกำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดด และนี่อาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้จีนกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย